เพื่อนๆเคยคิดไหมคะว่ากินดีนอนดีพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วทำไมเรายังป่วยแถมมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งอยู่อีกวันนี้เหมียวมารีวิวการตรวจ NK Cell กันค่ะว่าสำคัญแค่ไหนทำไมต้องตรวจคลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะตามไปดูกัน สวัสดีค่ะเหมียวจากเพจ Journey All Around นะคะก็เป็นเพจท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์ค่ะออกเดินทางทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะโดยกิจกรรมส่วนตัวเนี่ยสายลุยนิดๆเห็นแบบนี้นะคะก็เดินทางเปลี่ยนที่นอนแล้วก็เปลี่ยนประเทศบ่อยมากๆค่ะด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะแบบทำให้รู้สึกว่าเราต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพเป็นอันดับหนึ่งนะคะสำคัญมากจริงๆค่ะหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปที่ทำให้เราเห็นผลจากตัวเราเองค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือมาตรวจในเรื่องของภูมิแพ้สารอาหารแฝงนะคะหลังจากที่ตรวจภูมิแพ้สารอาหารแฝงเราก็รู้ว่าเราเนี่ยแพ้อะไรอะค่ะมันมีข้อดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าเรารับประทานอาหารทุกวันส่วนที่แพ้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากอันดับหนึ่งคือไข่ขาว
คือไข่ขาว
เพราะว่าเหมียวออกกำลังกายใช่ไหมคะเราก็จะต้องรับประทานไข่ขาววันละสองฟองทุกวันเลยค่ะแล้วปรากฏว่าผลเนี่ยมันออกมาว่าเราอะมีความเสี่ยงในเรื่องของการแพ้ไข่ขาวแล้วล่าสุดนะคะก็สนใจในเรื่องของการเข้าตรวจ NK Cell นะคะเป็นเซลล์ที่ทำให้เรารู้ว่าเรามีภูมิที่จะคุ้มกันในเรื่องของมะเร็งแล้วก็สุขภาพของเรามากน้อยแค่ไหนค่ะส่วนการตรวจ NK Cell นะคะก็คือการตรวจระดับภูมิคุ้มกัน Natural Killing Cell ซึ่งสามารถจะบ่งบอกได้นะคะว่าเรามีความเสี่ยงเป็นมะเร็งมากน้อยแค่ไหนค่ะขั้นตอนการตรวจ NK Cell ง่ายมากๆค่ะก่อนตรวจไม่ต้องเตรียมอะไรมากไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องอดน้ำนะคะแต่ที่สำคัญนะควรจะนัดหมายก่อนตรวจวันตรวจเนี่ยก็เดินทางมาลงทะเบียนยื่นบัตรประชาชนแล้วก็วัดความดันน้ำหนักส่วนสูงค่ะหลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่มาเจาะเลือดเพื่อที่จะนำไปตรวจ NK Cell โดยรวมๆเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่มาฟังผลเดี๋ยวเราจะเข้าไปพบคุณหมอกันนะคะมาตามรุ้นกันว่า NK Cell ในร่างกายเหมียวเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณเหมียววันเดี๋ยววันนี้แจ้งผลการตรวจดูปริมาณของ NK Cell นะครับเนาะที่คุณเหมียวเจาะเลือดตรวจไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับเนาะ
เป็นไงบ้างคะลุ้น
สำหรับการตรวจของเราเนี่ยเราก็จะตรวจดู NK Cell ในสองแบบตรวจดูจำนวนของ NK Cell ว่าในร่างกายเราเนี่ยมีปริมาณ NK Cell ที่เพียงพอหรือเปล่าอันที่สองจำนวนไม่พอเราต้องตรวจดูเรื่องของคุณภาพนะหรือความสามารถในการทำงานของมันงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังผลของคุณเหมียวกันเลยแล้วกันนะครับเนาะ
ได้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
อ่าหมอก็ต้องบอกก่อนว่าปริมาณนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือปริมาณ NK Cell ของคุณเหมียวเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติ
เย้ โล่ง <chuckles>
นะครับเนาะก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพียงพอ
โอเคค่ะ <chuckles>
อ่าต่อร่างกายของคนคนหนึ่งนะครับ
ในวัยนี้ใช่ไหมคะ
ใช
โอ่เคค่ะ
ครับในเมื่อคุณเหมียวมีปริมาณ NK Cell เพียงพออยู่แล้วคราวนี้ประสิทธิภาพของมันล่ะ
อา
อ่าว่ามันเพียงพอหรือเปล่า
อ๋อแบบมีปริมาณแต่ต้องไปดูอีกเหรอ เหรอคะว่ามันทำงานได้ดีหรือเปล่า
ใช่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเรามีปริมาณ NK Cell เพียงพอแต่ถ้ามันไม่ทำงานก็เหมือนเราไม่มี
อ๋อ
อ่า
โอเค
เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของคุณเหมียวก็อยู่ในเกณฑ์ปกติพอดีเลยนะครับเนาะ
อ๋อโล่งค่ะ <chuckles> พอพูด NK Cell NK Cell อันนี้คืออะไรอะคะคุณหมอถ้าให้เข้าใจง่ายๆ
อืม เอ็น เค เอ่อ NK Cell เนี่ยก็คือเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่อยู่ในร่างกายเป็นด่านแรกเลยในการที่มันจะตรวจจับแล้วก็กำจัดพวกสิ่งแปลกปลอมอย่างเช่นพวกเซลล์มะเร็งพวกเชื้อไวรัสก่อโรคครับ
อ๋อ คุณหมออะบอกเหมียวว่า NK Cell เหมียวปกติใช่ไหมคะ อันนี้ถือว่าเป็นแบบโอเคเหมาะกับในอายุช่วงนี้
ครับผม
แต่ถ้าสมมุติว่าผลมันออกมาว่า NK Cell เหมียวน้อยเนี่ย มันจะเท่ากับเหมียวเป็นมะเร็งไหมคะคุณหมอ
อ๋ออาจจะไม่ได้แปลว่าเราเป็นมะเร็งนะครับเออ
อ๋อโอเค เพราะว่าตอนตรวจก็แอบคิดว่า เอ๊ะ ถ้ามันค่ามันน้อยมากๆเนี่ย จะบอกว่าเราเป็นมะเร็งไม่เกี่ยวกันใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวกันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่า NK Cell เราน้อยเนี่ยก็จะทำให้ความสามารถในการตรวจจับหรือว่าการกำจัดเซลล์มะเร็งเนี่ยทำได้ไม่ดีพอครับ
เคยมีไหมคะคุณหมอว่า NK Cell เนี่ยมากผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปลว่าเราแข็งแรงมากหรือว่าอะไรเป็นมนุษย์เหล็กอะไรอย่างงี้เปล่าคะ <chuckles>
อืม อือๆๆ อ๋อโอเคถ้าเกิดว่าปริมาณ NK Cell มีมากเพียงพอเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าเรามีความสามารถในการกำจัดเซลล์มะเร็งหรือว่าเชื้อไวรัสได้ดีพอครับ
ค่ะ NK Cell Count กับ NK Cell Activity
ครับผม
สองคำนี้ขอคำนิยามแบบภาษาง่ายๆได้ไหมคะ <chuckles>
ง่ายๆเลยใช่ไหมครับสำหรับ NK Cell Count เนี่ยก็คือเป็นการตรวจดูปริมาณ
อ๋อ ที่เราตรวจไปแล้วคือบอกว่าปก่ติมากน้อยที่คุณหมอบอกเมื่อกี้นี้
ใช ใช่ครับว่ามีน้อยมีพอดีหรือว่ามีเยอะอา
ค่ะ แล้วก็ NK Cell Activity ที่คุณหมอบอกว่ามันไป Active ได้นะ อันนี้คือยังไงนะคะ
อันนี้ก็คือ NK Cell Activity ก็คือประสิทธิภาพการทำงานของ NK Cell ว่าประสิทธิภาพเราต่ำพอดีหรือว่าเยอะเพียงพออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วคุณหมอคะแล้วเหมียวอะค่ะบางครั้งเรามีปัญหาเรื่องของโรคภูมิแพ้หรือว่าถ้าคนที่มาตรวจเขามีโรคประจำตัวอื่นๆอะค่ะมันมีผลต่อ NK Cell ไหมคะ
ต้องบอกว่ามีผลโดยตรงเลยนะครับเช่นในคนที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในหลอดเลือดสูงโรคหัวใจโรคติดเชื้อต่างๆก็จะมีปริมาณ
อ๋อ
NK Cell ที่แตกต่างกันไปหรือถ้าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยยิ่งถ้าเราอายุมากขึ้นปริมาณของ
อืม
NK Cell รวมถึงประสิทธิภาพของ NK Cell ก็จะลดลงตามอายุด้วยครับ
อ๋อ การตรวจคัดกรองมะเร็งสามารถตรวจได้หลายวิธีนะคะ ถ้าใครสนใจโปรแกรมการตรวจคัดกรองความเสี่ยงมะเร็ง และภูมิคุ้มกันร่างกาย NK Cell Count และ เอ็น เค Activity ก็สามารถสอบถามข้อมูลมากับทางคลินิก หรือว่าจะทักมาหาปรึกษากับทาง HDmall ได้เลยนะคะ ทีมแอดมินพร้อมให้คำแนะนำอยู่ค่ะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ